ก่อนรับชมคลิปนะครับผมก็รับจ้างปั๊มกล่องนะครับกล่องละ3บาทนะครับเหมา100กล่องนะครับก็จะเหลือเพียง250เองนะครับมีโอกาสเปิดได้หมวกถาวรนะครับรับประกันงานเร็วแน่นอนครับไม่มีการใช้โปรแกรมช่วยเล่นด้วยนะครับใครสนใจนะครับสามารถทักแฟนเพจใต้คลิปมาได้เลยนะครับผมกิจกรรมนี้มีถึงวันที่3พฤษภานะครับถ้าใครอยากได้นะครับก็รีบๆเข้าแล้วกันนะครับผม โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับ วันนี้เรามาปืน undead นะเป็นปืนบาซูก้านะครับ น้ำมากับมีดเพิ่มกระสุนด้วยนะครับบอกเลยว่าคลิปนี้เรายิงมันเพลินนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ย ภาวนาว่าอย่าให้เป็นมัมมี่นะครับ โอเคไม่เป็นเว้ย ตอนนี้มีคนเป็นอยู่ทั้งหมด3คนนะครับ มันอยู่ไหนบ้างวะเนี่ย หอจอกอเป็นมัมมี่ด้วยวะเอาวะ มาดูกันว่ามัมมี่จะชนะเปล่านะครับตอนนี้ พอพูดถึงมันก็ตกไปหนึ่งเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยหลังมาเพื่อนอย่าขวางดิ ตกไปแล้วเปล่าวะ นี่มาละ ก็จุดเด่นของบอมตัวนี้มันน่าจะเป็นการเปลี่ยนกระสุนเร็วนะครับ ส่วนที่เหลือนี่ผมก็ไม่เห็นคุณสมบัติดีๆของปืนนี้เลยนะ ระยะยิงมันกว้างขึ้นด้วยป่าวะ ตัวผมยังเชียร์บอมหมูเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เพื่อนมันมาแล้วชิบหาย เอ้าโอ้โหมันเป็นเยอะเกิน ยิงไม่ทันเลย เหลือตัวเดียวครับตอนนี้ มันอยู่ไหนวะ เรียบร้อยฮะไม่รอดว่ะ มอบดอกไม้ให้ไมค์เพื่อแสดงความรักเอาว่ะ ช่วงนี้มันในนี่ไง เขาเรียกว่ากิจกรรมปลาหมูมันได้ดอกไม้เยอะคนก็เป็นอย่างนี้แหละครับ แจกไปก็ไม่อะไรหรอกนะครับเฮียมันมายืนขวางทำเฮียเนี่ย มึงเล่น AGB ต้องมายืนขวางอย่างเงี้ยนะ ห้องแม่งก็โนนะครับเจอคนเล่น AGB ชิบหาย เราเป็นดัมมี่ด้วย แป๊บนะครับ ไล่ไปดีครับไล่ไปดีครับผม บนหอไม่มี น่าใจเย็นๆกว่านี้ผมไม่น่ารีบลงมาเลย แต่ครับ ใต้หอ โอ้โหบอมม่วงเข้ายังไงอะทีนี้ โอ้เข้าไม่ได้วะเนี่ยแป๊บนะครับลองระเบิดไล่เข้ามาได้ปะ ไม่เด้งออกมาด้วยนะ มีทั้งหมดกี่ตัวข้างล่างอะ3ตัวนะครับ แปลว่าต้องอยู่ข้างนอกกี่ตัววะ1 2 3อีก3ตัวนะครับตอนนี้ไม่มีคนทั้งหมด6คนนะครับ ใต้หอ3แล้วอยู่ที่ไหนอีก3วะ นี่ไง ไปครับทุกคน ไล่ตบตัวนี้ก็ได้ ฮึบ โอ้ชิบหาย เรียบร้อยครับ เอาอะไรไปรอดอ่ะ เจอกันแน่นอนเจอกันแน่นอนบอกเลย โอ้ ไอ้มันเฉียดฉิวทุกรอบเลยวะ ดวงแม่งดีเกิน ดวงแม่งดีเกินนี่ไงดวงตานี้บอกเลยว่าไม่รอดครับ รอ24 วัน เรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะ ตัวนี้อยู่บนหอนะฮะ ไปดีครับ ตัวเดียวแล้ว อีก25 วิมันลงมาละ โอเคครับ เราวิ่งมาทางนี้นะ น่าจะได้ตบนะครับดูทรงละ เฮ้ยมันโดนล็อก นี่ตรงนี้น่าจะได้กินอยู่ โอ้โหไอ้ ตามไม่ทันวะ เรียบร้อยครับเร็วแค่ไหนก็โดนอยู่ดีแหละครับเร็วแค่ไหนก็โดนอยู่ดี ตอนนี้เล่นหอดีไหม หอแหละ เราขึ้นมาคนแรกวะ ใช่วะขึ้นคนแรกปะวะเฮ้ยเดี๋ยวกันก่อนอย่าเพิ่งขึ้นมาเพื่อน คัดกรองโควิดก่อนนะเพื่อน ขอคัดกรองโควิดก่อน <laughs> นี่ไงคัดกรองโควิด บึ้ม มาดิครับเฮ้ยข้างบนหอเหมือนมีตัวหนึ่งนะ ผมเห็นอยู่เมื่อกี้ นั่นไงเรียบร้อยแล้วไอคนที่ขึ้นไปเมื่อกี้แตกไปแล้ว แม่งมันมีคนขึ้นไปก่อนเราครับทุกคน ตรงนี้มีปะเฮ้ยกระสุนขอเก็บกระสุนแป๊บนึงนะครับโอเค อิ่มครับอิ่ม โบ๊ะโบ๊ะ มาแล้วเพื่อน อุ๊ยเกิดที่อะไรตรงนี้ ชิบหาย ตัวใครตัวมันเลยครับเพื่อน โชคดีนะฮะ โชคดีมีชัยนะฮะ โชคชัยมีวัวโอ้โห รอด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 โอ้โหเสียงมันตามหลังมาเลย อุ้ย เอาไปก่อนเลยมึงเอาไปก่อนเลยมึงเอาไปก่อนเลยมึง เรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อยฮะ เฮ้ยกระสุนหมดชิบหายยิงเพลินไปหน่อยครับ อุ้ย โอ้โหเฮียไอ้เฮีย ไม่น่าเลยว่ะ เอ๊ะผมไม่มีเอฟด้วยโอเคเฮ้ยข้างบนมันแตกหมดละ ได้บอกมีคนบักอะ โอ้ยเพื่อนไปทำที่อะไรข้างบนนะ <laughs> ที่เหลืออยู่บนหอเลยนะฮะ โอ้ยแล้วเพื่อนมาขวางระเบิดผมอีกชิบหายทีนี้ปาไม่ขึ้นเลย เห็นปะวะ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 ไม่เห็นโอ้ยไม่เห็นก็เฮียละ <laughs> ตัวท้ายแล้วครับทุกคนไปครับไล่ตบกันเพื่อน อย่ามัวแต่เต้นอยู่ เรียบร้อยไม่รอดครับ โดนเฮิร์ทแฮปปี้เก็บไปนะฮะ แลดูกระสุนมันน้อยๆผมลืมใส่กันโซมานี่หว่า ปกติมันจะมี30ลูกเลยป่าวะ น่าใช่นะ อุ๊ยเพื่อนหลังมา หลังมาเพื่อนแล้วก็โดนแสงโอ้โหเต็มเต็มหน้า เดินติดด้วย เล่นใต้หอดีกว่าทุกคนไหม โอเคครับผม เข้าได้แล้วก็รออย่างเดียวครับรออย่างเดียว อุ้ย เป็นกันไวจังวะ แป๊บเดียวมันครึ่งห้องแล้วอะตายครับ หนีดีกว่าทุกคน มุมมองมันแคบไปใต้หออะ เอาสักหน่อยแล้วกันมาไหนๆก็หนีไม่รอดแล้วครับวัดแม่งเลยโอ้โหไม่รอดว่ะ ไม่รู้จะหนีไปไหนแล้วเราไม่มี AGB อะแล้วมันมียังเป็นเกือบทั้งห้องละ เรียบร้อยดีครับ เอาละครับทุกคนถ้ามัมมี่ชนะนะครับตอนนี้ก็เป็นตาสุดท้ายแล้วนะครับ มาลุ้นกันว่าจะจบหรือเปล่า ต้องมาลุ้นต้องมาลุ้นตรึงตรึง เสียงสับมีดไม่โคตรเพราะฟลิงฟลิง ไม่รู้ว่าถ้ามีคนเป็นหนุ่มโดดอะ ไปแล้วจ้าอยู่ไม่ไล่อยู่ไม่ไล่แล้ว ข้างบนมันจะนัวเกินไปแล้วครับทุกคน ไปเล่นบนหอดีกว่าวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมีคนโดนตบ มีกบโดนต้มฮะ บนหอไม่ใช่ว่ามันจะมีนะเนี่ย โอเคครับตอนนี้ปลอดภัยอยู่ตอนนี้ปลอดภัยอยู่ ตกใจหมดเลย เงาบักครับ ขอกระสุนหน่อยครับขอกระสุนหน่อยครับ แม่งมีแต่กระสุนหลอก มาดิครับ ไปดีกว่าทุกคนขึ้นหอดีกว่าเฮียอยู่ตรงนี้ไม่ได้ อยู่คนเดียว โอ้โหเฮียไปไหนก็มีแต่คนดัก ตบ เสน่ห์แรงจริงครับคนนี้ชายคนนี้ ทีมนี้มายิงไม่กี่เม็ดเองอะ <laughs> เป็นมัมมี่ตลอดเลย อะไรครับเนี่ย ปึ๊บ เด้งมา ไม่เด้งอีกกำ ไปเพื่อน เหลืออีก4คนเท่านั้นครับ มัมมี่ปิดเกมได้แล้วนะครับ ไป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 เรียบร้อย เรียบร้อยครับ headshot headshot เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหแป๊บนึงนะ ดักได้อยู่ปะ ที่แต่เขาเห็นเรียบร้อยไม่รอดครับ เหลือตัวท้ายแล้วสวยครับผม ก็โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมไลค์แชร์และ Subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรครับ คอยติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย